ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ตอน ทำไมหลวงปู่สวงชอบไปช่วยศิษย์ที่สิงคโปร์ หลายๆคนที่มีความเชื่อและศรัทธาหลวงปู่สวงว่าเป็นพระที่เหนือโลก ถึงแม้ว่าจะมีคนบางกลุ่มมองว่าหลวงปู่ไม่ใช่พระ ท่านเคยเป็นฤาษีมาก่อน บ้างก็บอกว่า ท่านเคยบวชเป็นพระมาก่อน แต่ได้สึกออกมานุ่งขาวห่มขาวเป็นดาบส ไม่ว่าหลวงปู่สวงจะเป็นพระหรือว่าดาบสก็ตามแต่ที่รู้ๆที่ทางช่องเรียกชื่อปู่ว่าเทวดาเล่นดิน ที่มีบางท่านว่า ไม่เคยได้ยินมีแต่เทวดาเดินดิน ทางช่องขอยึดเอาชื่อเทวดาเล่นดิน ตามชื่อเหรียญที่โด่งดังของหลวงปู่สวงที่มีชื่อรุ่นว่า หลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดิน ที่ลุงสามารถเป็นผู้สร้าง และเมื่อสร้างเสร็จแล้วลุงสามารถไปให้กับหลวงปู่ แล้วหลวงปู่ก็โยนลงดิน นั่นเองที่เป็นชื่อรุ่นที่สมบูรณ์ว่าเทวดาเล่นดิน หลวงปู่เป็นเทวดา ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้สัมผัสได้ และไม่เคยทอดทิ้งลูกหลาน จึงทำให้ ไม่ได้มีเฉพาะผู้คนที่ได้พบเจอหลวงปู่เท่านั้นที่มีความศรัทธา บางคน ไม่เคยเจอกับหลวงปู่หรือไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่มาก่อนก็มี เพียงแค่ได้เห็นรูปภาพของปู่เท่านั้น แต่กลับเกิดความศรัทธาหลวงปู่ เหมือนเคยพบเจอกันมาก่อน และยังได้เจอกับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่อย่างไม่คาดฝันมาก่อนด้วย ส่วนท่านที่พบเห็นหลวงปู่ในครั้งแรก ที่มองหลวงปู่ว่าเป็นพระอะไรไม่สำรวมไม่เคร่งครองจีวรไม่เรียบร้อย นั่นก็คือความคิดเห็นของผมในครั้งแรกเช่นกัน เหมือนกับบางท่านที่เพิ่งจะมาเปิดคลิปนี้ชมเป็นครั้งแรก แล้วก็มีความคิดเหมือนผมในตอนแรก แล้วท่าน จะต้องก้มลงกราบหลวงปู่ และพร้อมยอมกายถวายให้กับปู่เหมือนกับผม เหมือนดั่งสาวน้อยคนนี้ที่ได้จากบ้านเกิดเมืองนอนไปกว่าสิบปี ไปใช้ชีวิตและก็มีครอบครัว จนมีนางฟ้าน้อยๆอยู่ที่สิงคโปร์ จนกระทั่งครั้งหนึ่ง ที่เธอต้องพบกับปัญหา พบกับความกดดันต่างๆจากที่ทำงาน แถมยังโดนเจ้านายโกงค่าแรงอีกด้วย มันยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับเธอ ทำให้เธอรู้สึกมืดมนไร้หนทางไปหมด ใจของเธอในตอนนั้น รู้สึกว่า มีเพียงหลวงปู่สวงเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเธอได้ ทำให้เธอ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้หลวงปู่ช่วยเธอ เรามารับฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์จากแรงศรัทธาของเธอกันเลยครับ ฮัลโหลเจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงหล่อจังเลย
<laughs> ผมเกือบไม่ไม่ได้เป็นสรพงษ์ชาตรีแล้ว
เหมือนสรพงษ์เนาะ <laughs> เสียงนี่เหมือนเหมือนหนุ่มๆแตกหนุ่มเลย
อันนี้สรพัง
สรพงษ์ เสียงหล่อมากเลยอ่ะโซตัวจริงอุ้ยมีบุญมีบุญสัมพันธ์กันนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่มีบุญสัมพันธ์ก็ไม่ได้คุยกัน อืม
ขอบคุณค่ะหนุ่มมีมีมีบุญสัมพันธ์จริงๆค่ะโอ้ยหนู
เออนี่น้องอะไรเนี่ย
น้องซันนี่ค่ะ
ซันนี่อืม
ค่ะ
ซันนี่นี่แปลว่าพระจันทร์ใช่ไหม
ค่ะค่ะพระจันทร์พระจันทร์ค่ะ
ซันนี่พระอาทิตย์
พระอาทิตย์โอ้พูดผิดโอ้ยมันร้อน <laughs> ซันนี่พระอาทิตย์ค่ะ พระจันทร์พระจันทร์เออไม่ใช่พระจันทร์เนาะ
มูลพระจันทร์
จะเล่าจะเล่าให้ฟัง
แล้วแล้วน้องซันนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่สิงคโปร์ค่ะ
เหรอ ตอนนี้อยู่สิงคโปร์เหรอ
มาอยู่สิงคโปร์สิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ มาหนูมาแต่งงานอยู่สิงคโปร์มามาสิบปีแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เอออย่างนั้นอ่ะลองลองเล่าถึงอภินิหารของหลวงปู่สวงซิว่าที่น้องซันนี่เจออภินิหารของหลวงปู่เนี่ยเจอยังไงบ้าง
อ๋อช็อตแรกใช่ไหมคะช็อตแรกนี่ล่าสุดเลยเนี่ยก่อนเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอ่าคือหนูน่ะมีปัญหาแบบว่าเจ้านายเขาอ่ะอ่า โกงเงินเหมือนแบบว่าคล้ายๆว่าถ้าเกิดคุณทำงานไม่ไม่เต็มเดือนแล้วเขาก็จะไม่ให้เงินส่วนที่ทำงานทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าหนูออกวันที่ยี่สิบสองแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าคือแบบทำงานแล้วทีนี้เขากดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นบอกว่าหนูก็เลย คือหนูเป็นช่างตัดผมไงคะหนูเป็นช่างตัดผมแล้วทีนี้ก็คือสมมุติว่าเราตัดผมอยู่ต่อหน้าลูกค้าเงี้ยเขาก็คือแบบเหมือนเหมือนกับฉันเป็นเจ้าของร้านฉันอยากทำอย่างเงี้ยฉันอยากทำตามใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงอะไรยังไงตามใจเขายังไง
หมายถึงว่าฉันต้องให้ตามใจที่เขาเขาอยากจะทำให้ให้ให้หนูทำอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยโอ้ทำไมอึดอัดจังเลยหนูบอกว่าเงี้ยไม่คือไม่เป็นอิสระ หนูก็เลยบอกว่าโอ๊ยกดดันแบบนู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็เลยโอ๊ยอดอดอดทนไม่ไหวแล้วกะว่าจะให้ถึงตรุษจีนก็ไม่ถึงก็เลยออกวันที่ยี่ยี่สิบสองแล้วทีนี้เขาบอกว่าก็ไม่จ่ายตังค์จากปกติได้เงินเดือนอ่าสมมุติว่าหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็
อืม อืม
หักเหลืออยู่สามพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามพันอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้หายไปเจ็ดพันเลย
หนูก็เลย หนูก็เป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วนะคะหนูก็เลยอธิษฐานหลวงหลวงปู่หลวงปู่หนูไม่รู้จะเอ่อหนูหนูไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเจ้าเอ่อเจ้าของร้านเนี่ยเขาเขาโกงเงินหนูแล้วไม่รู้จะบอกใครไม่รู้จะให้ใครช่วยถ้าหลวงปู่อ่า รับรู้หลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะหนูก็บอกว่าอย่างนี้
เหรอ
ปกติเขาเป็นคนงกมากสิบเหรียญเนี่ยเขาจะไม่ยอมคืนเลยแหละอันนี้เป็นเงินที่ว่าก้อนใหญ่สำหรับเขาเนี่ยเขาไม่ยอมคืนแน่นอนและทีเนี้ยพรุ่งนี้
อืม เอ๊ะเหรียญสิงคโปร์เท่าไหร่เนี่ย
อ่าตอนนี้เหรียญเหรียญสิงคโปร์เท่ากับเงินยี่สิบสี่บาทบ้านเราอะค่ะ
อ๋อยี่สิบสี่เอ้ยเอ้ยเท่ากับดอลลาร์เหมือนกันเหรอ
ค่ะมันเป็นเงินดอลลาร์ค่ะ
อ๋อดอลลาร์เหรอโอเคอืม
นั่นแหละหนูก็เลยหนูก็เลยแบบอู้บอกใครไม่ได้หนูก็อัดอั้นตันใจหนูก็อธิษฐานสวดมนต์เสร็จแล้วหนูอธิษฐานอธิษฐานจิตแล้วทีเนี้ย เชื่อไหมคะ คือหนูอธิษฐานจิตปุ๊บปาฏิหาริย์เกิดกับหนูอู้หนูสั่นไปทั้งตัวเขาโอนตังมาให้หนู
อืม
ปาฏิหาริย์มากเลย ปกติเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเขาจะไม่ให้หนูเลยนะสิบเหรียญเนี่ยเออสิบเหรียญห้าเหรียญหนึ่งเหรียญเขาไม่ให้เลยนะ
เออ อืม
แล้วเนี่ยเขาปาฏิหาริย์มากเลยหนูแบบสั่นเลยหนูก็อืมปาฏิหาริย์แบบหนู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 ดีใจ แล้วที่หนูก็อธิษฐานบอกว่าถ้าเกิดส่วนที่เขาโอนตังมาให้เนี่ยหนูไม่เอาหนูจะโอนตังไปให้คุณอริชัยให้หมดเลยหนูว่าอย่างเงี้ยให้ไปซื้อที่ดินให้อ่าเป็นบุญกุศลหนุนนำให้ชีวิตหนูสูงขึ้นหนูว่าอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
หนูก็ก็โอนมาปุ๊บหนูโอนไปไปไปบัญชีเลยค่ะหนูหนูหนูแจ้งพี่พี่เขาค่ะ
เหรอ เออ
หนูไม่รีรอเลยหนูรีบโอนเลย
โอนมันเท่าไหร่อะวันนั้น
แล้วทีเนี้ย โอนมาห้าพันค่ะ
เหรออืมอืม
เออรอบแรกโอนมาห้าพันแล้วรอบที่สองหนูก็โอนไปอีกห้าพัน
โอ้แล้วเราเราเรามีเงินเหลือใช้เหรอ
ค่ะ โอ้หนูหนูมีค่ะแต่ว่าหนูหนูไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าหนูไม่ชอบ
อ๋อลืมลืมไปว่าเราเศรษฐีใหม่ลืมไปนะ
ค่ะ โอ้ <laughs> ไม่ใช่หนูไม่ใช่ว่าไม่ไม่หนูเป็นคนว่าไม่เดือดร้อนแต่ว่าหนูไม่ชอบคนขี้โกงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่
อ่าแต่แต่ไม่ชอบหนูเป็นคนแบบตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าหนูทำงานหนูก็หนูก็เหนื่อยใช่ไหมคะมันก็ควรจะได้เงินค่าแรงของหนูไปอย่างเงี้ยแต่เขาอ่ะขี้โกงหนูจะเอาเงินไปแบบ
อืมอืม ใช่ อืม
แบบเฉยๆอย่างเงี้ยเอาคุณทำงานไม่ครบเดือนคุณคุณจะคุณก็คุณก็ฉันก็ไม่จ่ายคุณครบเดือนเงี้ยเออเขาบอกว่าเขาจะไม่จ่ายด้วยซ้ำ
อืม เขานายจ้างนายจ้างเขาผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงค่ะเป็นเป็นคนไทย
อ๋อคนไทยด้วยเหรอ
คนไทยค่ะ
อ๋อเขาไปได้สามีที่นู่น
ค่ะเขาได้สามีที่นี่แต่ว่าเขาก็บางทีหนูก็สงสารเขาเขาก็เป็นมะเร็งนั่นแหละ
อืม เหรอ
เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งขั้นที่สี่แล้วนะ
ว้าว
ตอนแรกหนูคิดว่าโอ้จะจะทำบุญให้เขาแต่ว่าหนูทำงานเกือบเป็นเดือนเนาะหนูก็เหนื่อยหนู หนูก็หนูก็อยากได้เงินมาตรงนี้มามาเอามาทำบุญยังดีกว่านะหนูฟังคุณอริชัยเนี่ยหนูศรัทธาหนูศรัทธามากเลยหนูศรัทธาหนูรู้จักท่านมาหลายปีมากเลยค่ะประมาณ
อืม อืม
ห้าหกปีแล้วมั้งหรือ
เหรอ
ไม่ใช่ห้าหกปีแปดปีแล้วค่ะหลวงเอ่อหลวงเอ่อหลวงปู่สวงเนี่ยหนูรู้จักหลวงปู่สวงนี่แปดปีแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งจะมาดูคุณอริชัยเนี่ยเมื่อเอ่อปีปีเดียวปีเดียวเนี่ยค่ะหนูก็
อืมอืมอืม อืม
หนูก็ดูดูดู
เหรอ
ค่ะหนูก็ดูดูจนจบดูทุกคลิปแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยพอมาเนี่ยตรุษจีนเนี่ยเขาโอนตังมาให้เสร็จหนูโอนไปให้เสร็จหนูก็โอ้ตื้นตันใจ
อืม อืม
คือได้ทำบุญด้วยแล้วก็เงินที่ที่หนูได้น้ำพักน้ำแรงหนูหนูได้ไปทำบุญด้วยแล้วก็
อืม
อ่าหนูก็ตื้นตันใจที่หลวงปู่ช่วยหนูปาฏิหาริย์อันนี้อันนี้เป็นปาฏิหาริย์อันที่สอง
อืม
และทีเนี้ยก่อนที่ตรุษตรุษจีนเนี่ยเมื่อเร็วๆเมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนไปกินนั่งกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกัน
อืม
สี่ห้าคน
อืม
แล้วเขาคือแบบว่าเขาเขาเป็นติดโควิดอยู่เขาคนเดียวแล้วทีนี้หนูอ่ะ
อ่ะแล้วรู้รู้ได้ไงว่าเขาติดอ่ะ
เขาเขาเช็คค่ะ
อืม
หมายถึงว่าตอนตอนที่กินด้วยกันเนี่ยนั่งกอดนั่งนั่งเอ่อคอเคลียร์นั่งดื่มแก้วดื่มแก้วแก้วเดียวกันเนี่ย
อืมอืม เหรอ
คือไม่รู้หรอกไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นทีเนี้ยพอพอกลับบ้านแล้วพอกลับบ้านบอกว่าอู้เฮ้ยซันนี่ทำไมฉันโทรมาหาหนูบอกซันนี่ทำไมฉันมันคัดจมูกมากเลยอะนางก็พูดเสียงแบบเสียงเหมือนคัดจมูกอะค่ะ
อืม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 
หนูหนูก็เลยเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าก็เลยไปไปลองเช็คดูก่อนซิไปเอาเอาเอาตัวเช็คมามาเช็คโควิดดูซิว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เป็นหวัดหรือว่าเป็นโควิดหนูก็พูดพูดแบบว่าแกมตลกเนาะ เขาก็เลยเอามาเช็คดูอ้าวสองขีดทีเนี้ย <laughs> หนูก็ตกใจ
เหรอ
โอ้ยตายสองขีดขึ้นมาสองขีดเลย
อืม
โอ้ยตอนนั้นตอนสี่ทุ่มตอนสี่ทุ่มขึ้นมาสองขีดโอ้ยหนูตกใจเลยหนูก็ตื่นขึ้นมาหนูก็รีบเอาเอาอ่าเอาไอ้ตัวตัววัดไอ้โควิดนะมาเช็คเอ้าหนูก็ไม่มีหนูก็มีทุกคนพากันโทรหากันใหญ่เลยว่าหนูก็ไม่มีแล้วทีเนี้ยอ่าเพื่อนก็ไม่มีอ่านั่งกินกันด้วยกันเนี่ยไม่มีนั่งกินช้อนเดียวกันก็ไม่มี
อืมอืมอืม เออเออเออ อืม เออ ตัวเช็คของเพื่อนน่ะมันพังหรือเปล่า
<chuckles>
<chuckles>
เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาค่ะ
เหรอ
<chuckles> พังไม่ได้ค่ะที่นี่เขาเขาแบบว่าไอ้ทันสมัยมากพังไม่ได้ที่นี่เพิ่งจะซื้อแล้วทีเนี้ยพอพอเช็คพรุ่งนี้เช้าอ้าวเช็คก็มีอีกทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอจะเธอจะเชื่อไม่เชื่อนะแต่ฉันน่ะเชื่อเชื่อเป็นแบบ
อืมอืม
สนิทใจเลยเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าหลวงปู่ท่านน่ะท่านมีปาฏิหาริย์ท่านช่วยจริงๆเธอมาให้แฟนเธอมาเอาพระ
อืม
หลวงรูปหลวงปู่แล้วไปไปไปไหว้ไปไปไปวางไว้ในน้ำแล้วก็อธิษฐานจิตสวดมนต์แล้วก็ขอบอกว่าถ้าเกิดลูกหายโควิดภายในสามวันแล้วลูกจะอ่าเอาเงินอ่าจำนวนเท่านี้ไปทำบุญทำระฆังแล้วก็ทำบุญซื้อที่ดินเป็นจำนวนสามพันบาท
อืม อืม ปาฏิหาริย์ของเธอยังไม่จบลงเพียงแค่นี้ ในคลิปหน้า เราจะมาติดตามกันต่อว่า เธอสามารถจะช่วยเพื่อน จากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ และหลวงปู่ จะสร้างปาฏิหาริย์ภายในสามวันตามที่เธอขอหรือไม่ อย่าพลาดในคลิปหน้า อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ